สนับสนุนโดย เอสติจูด สกินแคร์ เซตเดียวหน้าดีเหมือนมีหมอดูแล
ครับ สวัสดีครับ พบกับหมอกันขยันเล่ากันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ก็มาในมาดของสบายๆ ก็เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนะครับ อันนี้ก็ลูกชายคนโตแนะนำตัวครับ
ผมชื่อพีแล้วก็ผมหกขวบ
ครับผมก็น้องพีมเนี่ยเป็นเด็กวัยเจ็ดขวบเด็กผู้ชายก็จะเริ่มโซนมีความคิดของตัวเองค่อนข้างมากนะครับเป็นวัยที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้เยอะนะครับก็มีสมาธิในการเรียนรู้ได้ดีขึ้นแล้วก็จะเจออุปสรรคอะไรก็จะพยายามคิดแล้วก็พยายามทำให้สำเร็จเด็กวัยนี้เป็นเด็กที่เราจะต้องส่งเสริมนะครับคือบางทีเขาอยากทำอะไรก็ต้องพยายามให้เขาทำแล้วก็ต้องช่วยในบางเรื่องหรือบางอย่างก็ต้องให้เขานั่งคิดให้เขาแก้ไขปัญหานะครับ
ผมก็ทำเร็วด้วย
ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญใช่เอาทำเร็วด้วยแล้วก็เป็นวัยที่เริ่มแบบอย่างวาดรูปเขาจะวาดเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแล้วก็มีจินตนาการสูงไหนลองเล่าซินี่เราอันนี้เราวาดรูปอะไรเขาไปเที่ยวไหนไหนวาดซินี่คือจินตนาการเราก็ต้องส่งเสริมเขาเล่าให้ฟังเล่าให้ป้าฟังสิ
ไป อันนี้คือคลับเฮาส์ของผมเป็นรูปภาพไดโนเสาร์ว่าชอบไดโนเสาร์ตลอดเพราะเพื่อนผมเราให้ตั้งแต่ผมสี่ขวบแล้ว
อืม อืม
ผมก็เลยชอบไดโนเสาร์ขึ้นมากขึ้น
ไหนโชว์ไดโนเสาร์ของเรามีอะไรครับลูกอันนี้คือตัวอะไรไทแรนโนซอรัสเร็กซ์หรอ
เนี่ย เนี่ย อย่างอื่นเป็นพวกจะใช้เป็นหนึ่งล้านกระดาษถึงจะ
อืม
complete imagination ให้ได้เนี่ยพวกสระว่ายน้ำไดโนเสาร์พวกเนี่ย
อืม ครับ จ้ะก็เป็นช่วงวัยที่มีจินตนาการสูงนะครับแล้วก็จะคิดทำตามจินตนาการแล้วก็ชอบเล่านะครับเขาจะเล่าผิดเล่าถูกปฏิติประกอบเรื่องยังไม่ได้แบบดีมากแต่ว่าเราต้องตั้งใจฟังแล้วค่อยให้เขาใจเย็นๆในการเล่าเขาจะเป็นเด็กที่แบบฉลาดทางอารมณ์แล้วก็วัยนี้ก็ต้องสอนให้ใจเย็นสอนเรื่องคุณธรรมการเผื่อแผ่แบ่งปันนะครับรู้จักผิดรู้จักถูกเราต้องสอนเขาแล้วก็เป็นวัยที่อาจจะแบบรักในการเล่นนะครับเข้ากับเพื่อนมากกว่าก็ต้องระวังเรื่องกินข้าวน้อยชอบเล่นนะครับนี่เราก็ต้องแบบพยายามแบบจัดสรรแล้วก็ต้องสอนที่สำคัญสอนให้เขารู้จักการวางแผนในแต่ละวันเขารู้จักเวลานะครับเด็กวันนี้ต้องมีนาฬิกาทำสเกจดูหรือตารางสำหรับในแต่ละวันว่าเขามีกิจวัตรประจำวันต้องทำอะไรต้องเขาต้องรับผิดชอบอะไรสอนให้เขากวาดบ้านทำความสะอาดบ้านรักสะอาดนะครับเก็บโต๊ะทำการบ้านนะช่วยพ่อแม่ล้างจานนะครับทำกับข้าว
ผมก็ทำอย่างนั้นหนึ่งทีให้แม่
โอ้โหหนึ่งทีเลยเนาะจริงๆแล้วก็คือเนี่ยอย่างที่บอกว่าต้องฝึกวินัยนะครับแล้วก็เรียนรู้เรื่องของการเข้าสังคมจริยธรรมนะครับแล้วก็ เรื่องของธรรมะที่ต้องสอดแทรกให้เขาเพื่อให้เขาแบบโตเป็นเด็กที่มี อี คิว ที่ดีแล้วก็เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ในภายภาคหน้าได้แล้วก็อยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยครับก็วันนี้ก็จบเรื่องหมอกันขยันเล่าเกี่ยวกับเด็กๆนะครับก็พบกับหมอกันขยันเล่ากับสาระหลายๆเรื่องนะครับกันก็อย่าลืมกด
ไลค์แชร์ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจิ้งดองดิ้งดอง
โอเคสวัสดีครับ
ไปครับ